สวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้ว วันนี้ใครมาเยี่ยมลูก มีใครมาเยี่ยมเนี่ยมีใครมา
สวัสดีครับน้องกัจจัง
หาเนี่ย ต้องเรียกอะไรพี่พลจะเป็นตาบ่
เป็นลุง <laughs>
เป็นลุง ลุงพลมาเยี่ยมหนู
โอ้ตั้งแต่คลอดมายังไม่ได้มาเยี่ยมเลย
แวะหาวันนี้
วันนี้มาเยี่ยมน้องกัจจังครับ สุขภาพแข็งแรงโตขึ้นมาอย่าดื้ออย่าซนนะลูก
แต่ก็หลับนะครับไม่รับแขก
เดี๋ยวก็ไปวิ่งตลาดละ
ไม่ขายไกลหรอกเนาะ
ไม่ขายไก่
อีกสัก1 ปีก็ไปวิ่งตลาดแล้วใช่ไหมลูก
คิดอยู่ในว่าจะเฮ็ดอันใต้โต๊ะนี่ ว่าจะทำเป็น
อืม
แบบเก็บของได้นะพี่ข้างในแล้วก็
อืม
ดูว่าถ้าเขาไม่ย้ายอะไรนะจะทำ
พ่อกระเต็งฟัดนะ <laughs> พ่อกระเต็งฟัด
พออีติดแอร์หน่อยไหนเนาะ
อืม พ่อบ่เบียร์กระเต็งฟัด
แอร์หน่อยเนาะ
นี่หลับเลย
หลับได้บ่ลูก
แต่รู้สึกว่าได้กลิ่นอะไรตรงเนี้ยได้กลิ่นตุดๆไหม ได้กลิ่นตุดๆต้อนรับแขกอะ
ต้อนรับใช่ไหมลูก
ยังเบ่งนะเบ่งแล้วหลับด้วยเนี่ย
ดูดิลงเลย ดูดิ
บอก
อืม เต็มที่เลย
ลูกเจ้าเบ่งเลย เบ่งแบบเต็มพลัง
เบ่งกับสู้ชีวิตนะ
ดูดิดูดิ อืม
รู้เลยอะนะถ้าอึถ้าอย่างอะ
อืม
ก็ขี้หายเลย ต้องเปลี่ยนแล้ว
สุดแล้วก็หายแล้วบัดเนี่ย
อืมมันชื้นชื้นตูด
ต้องเปลี่ยนให้แล้ว
ชื้นตูด
พูดอะไรลูก
ถ้าเราเปลี่ยนตอนนอนเนี่ย ตื่นไหม ไม่ตื่น
แอะแอะแอะแล้วเย็นดากเนาะเอากระดาษทิชชู่เปียกเช็ด
ก็จะร้องอยู่นะ
อืม
หายเมิดหิวเงี้ยวขี้
จะร้องเวลาเยี่ยว หิวข้าวหิวนม
อืม
น้ำนมจะอิ่ม อิ่มแล้วทำอะไรก็ได้
อืม
แบบนี้พี่ถ้าหลับแบบนี้
อืม
หลับดิ้นหลับอะไรก็ ตื่นแล้วตื่นตื่นตื่น
ไปสั่นลูกแหงไรขอก็ พ่อก็ได้
มายิ้มมาแล้วแล้วยิ้มมาแล้วเร็วเร็วเร็ว
ยิ้มให้จังคนนอนนะลูก
หน้าหยิกจังเลย
อาจารย์
ทำไมหน้าหยิกจัง อืม อืม
นี่ มัน4 โลหรอวะเนี่ย
มันอะไรขี้เหร่นี่ขี้เหร่นี่ขี้เหร่นี่
นักอยู่ได้คอยยังอุ้มจนเมื่อย
นะ
นักขึ้นนะเนี่ย
เปตันยอนเปตันยอนมาไหนเปตันยอน
ไม่มีเป
ยังไม่มีอ่ะต้องใช้เปแหละ
ทำเปมาแล้วลูก
เดี๋ยวมันจะติดมือ
แล้วเปมาเลย มัดเอาแล้วไปเสียมเล็กก็เสียมเอาแล้ว มัดนั่นผูกเปียเนาะ ไม่เสียบหน้าจูงมันทำไม
เอาไม่งั้นไม่มีปีติดมือขนาด เหมือนจะหลับแค่มือเลย
ของแมสซี่ยังมีเปเลย
อืม
เอา
นอนเปละ
อืม
เกิดมา
เออเห็นเมสซี่ไกวเปอยู่ไหม
ว้า
อ๋อโอเคโอเค
ไม่นอนเป กัจจังไม่นอนเปพ่อ
เอาเปไหมลูก
กัจจังจะนอนเองไม่นอนเปพ่อ
เอาไม่เปนะลูก
เพราะว่า
เปียกเปียกแล้วกัจจัง
มันก็นอนเพื่อนั้นอยู่แต่ว่าแบบต้องเวลากินอิ่มต้องอุ้มซะก่อนเพราะว่าสำลักนมดู
อืม อุ้มใส่บาตร
แต่นี่จะมีที่นอนส่วนตัวหรือเปล่า
เอาขึ้นบ่ทันกันนะ
อืม
ที่นอนนี่นิ่มมากเลย
มีเบาะนอนอยู่แต่แม่ไม่ได้เอาออกมา
อื ม
ก็มันฮ้อนกลางเวร
อืม
ได้การได้การ
อืมโอเคโอเคมาแล้วเปลี่ยนให้
ดู มันตุงมันตุงแล้วมันตุงแล้ว
อ่ะ
มาเปลี่ยนกัน พัดกันดีกว่า
เปลี่ยนแล้วล่ะลูกเสร็จแล้วโอเค
อันนี้น้องก็จังอึแล้ว
นี่แล้วครับ
นี่ เตรียมเปลี่ยนชุดแล้ววะลูก
จ้านางเบ่งอื้อ
ยัง
เบ่งชุดเร็วๆรับพร้อมเลยนี่
อืม
ยังไงเนี่ย
แอะ แอะแล้วแอะกัน แอะ
นี่ตามมันนะ
แอะกัน
ใครมาดูหน่อยเร็วใครมาแล้วเร็ว ลืมตาดูหน่อยเร็ว
เออ
โอ้
ปุดปัดปุดปาด
สุดยอดเลยเนาะ
โอ้
สุดยอดเลยลูก
แอะ แอะ
น้ำแมวค่ะลูก
แอะก่อน แอะ เร็วลุงช่วยเบ่งเลยนะ
เต็มเลยเนี่ย
ลุงช่วยเบ่งเร็ว
พ่อจะขยะไปทิ้งพวกนี้นะ
อ๋อ
เอา
เสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง
โชว์ขนาดเลยมันนี้
โชว์อยู่ใช่ไหม
เนี่ยมื่อนี้บ่ได้อะไรเลยบ่ บ่ได้ขี่เลย
แต่ว่ายังอยากขี่
อ่านลืมตาแล้วอ่านเร็วๆ ใครมาหาเร็วๆ
เอะจะ
เนี่ย
เอะจะเอะจะ
ใครมาหาแล้วลืมตาดูหน่อยเร็ว
จะเอะ
เห็นลุงพจน์ไหมน่ะ
ใช่หรอลูก
เอ้ยเบ่งเลย
โอ้ย เป็นจนหน้าแดง <laughs> สุดยอดเลยลูก เบ่งจนหน้าแดงเนี่ยหนูน่ะ
จมูกก็ดัง
แล้วจะได้เปลี่ยนแล้วก็นอนทีนี้เข้าห้องเลย
ขี้หูได้ไหมก็นอน
อืม
อืม
เปิดท้องแล้วเนาะ
เออ
แม่มันไปปั๊มนมเหอะ
ส่งนม
ดูดอะไรก็ต้องปั๊มเลย
อือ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 
ตุ๊ดออกมา
เป็นจังหวะอือเป็นจังหวะแล้วพอเป็นนักร้องอือเป็นจังหวะ อือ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 
อาจารย์
จังครับ จ๊ะเอ๋
ทำสมาธิ
พักเหนื่อยพักเหนื่อย
อืม
เวลากินก็พักเหนื่อยพี่
อืม
แล้วก็ดูดนมจวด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 แล้วก็พัก
อืม อาจารย์
อืมอืมอืม
ปรับสี เวลาคีตามปรับสี
อืม
อืมอืมอืม อืมง่วงความ
เป็นยังเป็นยัง เป็นยังลูก รับแล้ว
กว่าจะโตพี่เนาะ
อืมเอาเถอะนะ ดูกันยาวๆเต้าเราหลาน
เรียบร้อย
หัวปีท้ายปี
อืม
สองเลย
<laughs>
เดียวเลย
สอง
ไม่ไหว
เชื่อฉันนะ
สองคน
ใช่
ต้องนั่นนะประมาณปีสองปีนี่แหละเพราะว่ามัน
อ๋อ
เดี๋ยวนี้
อืม
ห่างกัน2 ปี
2 ปีก็เข้าอนุบาลพอดี
อืม
อนุบาลหนึ่ง อือ
นี่ก็เขารู้ได้บ้านใหม่เสร็จปุ๊บออกเลย แต่ก่อนไม่ยอมออกเลย
อืม ถือว่า พักผ่อนนานพักผ่อน โอ้ในการ
เจอยังลูก
บ้านเลขที่ไหน
39
39
ครับ
งวดนี้ก็แต้มเดียวนะ
อืม
แต้มนะ
อุ๊ยยังซื้อไม่ถูกเลย
เอองวดนี้นะ
ไม่ค่อยนะเลย โอเคทุกคนคลิปนี้เอาไว้คลิปนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน
นี่ออกมันนะประจังเลย 32
เนาะ
ใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
จัง32